สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel คลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของดาบมังกรหยก สองพันยี่สิบสอง จะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ หลังจากที่ต่อสู้กับสามทูต เตียบอกกี้ก็ได้พาเตียเมี่ยงกับจิวจี้เยียกไปหลบในถ้ำกับเจียซุน โดยการส่งเสียงคำรามราชสีห์เพื่อให้เจียซุนร่วงรู้ว่าเป็นเตียบอกกี้ จากนั้นทั้งสี่คนก็ได้นั่งคุยกันถึงเรื่องราวที่ผ่านมา และเจียซุนก็เล่าให้เตียบอกกี้ฟังว่า เสี่ยวเจียวนั้นนางเป็นลูกสาวของพญามังกรเสื้อม่วง และเป็นสายเลือดธิดาศักดิ์สิทธิ์ เตียบอกกี้เมื่อได้ฟังดังนั้นจึงนั่งคิดถึงเรื่องราวของเสี่ยวเจียว เตียเมี่ยงเลยบอกว่าไม่ต้องกังวลมากไป ยังไงนางก็ต้องกลับมาแน่นอน และแล้วเสี่ยวเจียวก็หนีกลับมาจริงๆครับ โดยมีสามทูตไล่ติดตามมาด้วย เตียบอกกี้จึงเข้าต่อสู้กับสามทูตอีกครั้ง และในขณะการต่อสู้นั้น สามทูตก็ได้ใช้ป้ายอัคคีศักดิ์สิทธิ์โจมตีใส่เตียบอกกี้ แต่ป้ายอัคคีศักดิ์สิทธิ์นั้นถูกเตียบอกกี้ปัดไปปะทะกับก้อนหิน และทิ้งร่องรอยตัวอักษรเอาไว้ เตียเมี่ยงเมื่อเห็นดังนั้น นางจึงเดินเข้าไปดู และท่องข้อความที่ปรากฏบนหิน เมื่อเจียซุนได้ยิน เลยบอกว่า นั่นเป็นเคล็ดวิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลส่วนที่เหลือ เตียบอกกี้จึงบอกให้เตียเมี่ยงอ่านให้ตนฟัง ซึ่งเตียบอกกี้นั้น มีพลังเก้าตะวันเป็นพื้นฐาน จึงทำให้เข้าใจได้ง่าย และฝึกวิชาเคลื่อนย้ายจักรวาลขั้นที่เจ็ดสำเร็จ และยังสามารถเอาชนะสามทูตเปอร์เซียได้ในที่สุดครับ ทั้งห้าจึงพากันเข้ามาหลบในถ้ำอีกครั้ง แต่ทางฝ่ายเปอร์เซียก็ได้ส่งข้อความมาหาเสี่ยวเจียวว่า พรุ่งนี้แม่ของนางจะโดนเผาทั้งเป็น เพราะคนที่เป็นสายเลือดธิดาศักดิ์สิทธิ์นั้น ต้องคงความบริสุทธิ์ไว้ตลอดครับ ถ้าทำผิดกฎจะต้องถูกเผาทั้งเป็น นางจึงขอร้องให้เตียบอกกี้ไปช่วย เตียบอกกี้เมื่อรับปากก็พาเสี่ยวเจียวขึ้นไปบนเรือเพื่อช่วยแม่ของนาง แต่ระหว่างนั้น เสี่ยวเจียวก็ได้ตกลงกับแม่ของนางว่า นางจะรับตำแหน่งประมุขนิกายเมงกา สาขาเปอร์เซีย เพื่อแลกกับชีวิตของพวกเตียบอกกี้ และหยุดการต่อสู้ครั้งนี้ทั้งหมด จากนั้นเสี่ยวเจียวจึงได้กล่าวอำลากับเตียบอกกี้ครับ เพราะนางต้องไปเป็นธิดาศักดิ์สิทธิ์ และเป็นประมุขนิกายเมงกาอยู่ที่สาขาเปอร์เซีย เมื่อกล่าวคำอำลาเสร็จ เตียบอกกี้ เตียเมี่ยง และเจียซุน ก็ได้นั่งดื่มสุราด้วยกัน ส่วนจิวจี้เยียกนั้นได้รับบาดเจ็บและสลบยังไม่ฟื้นครับ แต่แล้วเมื่อทั้งสามนอนหลับไป เตียบอกกี้พอตื่นขึ้นมาก็พบว่าทุกคนนั้นหายไปหมด จึงได้ออกไปเดินตามหา และพบจิวจี้เยียกนอนสลบอยู่ชายหาดเพียงคนเดียว เตียบอกกี้จึงได้พาจิวจี้เยียกมารักษาในถ้ำ โดยนางบอกว่าเตี่ยเมี่ยงวางยาพิษสิบหอมลงในเหล้า พร้อมกับชิงดาบข้ามังกรและกระบี่อิงฟ้าไป และลักพาตัวเจซุนไปด้วย เพื่อเป็นผลงานให้กับราชสำนัก แต่นางโชคดีหนีรอดมาได้ และมานอนสลบอยู่ที่ชายหาด เมื่อกล่าวเสร็จทั้งสองคนก็ได้มีซัมติงกันครับ เตียบอกกี้พาจิวจี้เยียกกลับมาดอยโชติช่วง โดยทั้งสองคนนั้นได้ตกลงกันว่าจะรีบแต่งงานกันให้เร็วที่สุด จิวจี้เยียกในระหว่างที่พักอยู่นิกายเมงกา นางก็ได้บอกต่อเตียบอกกี้ว่า อาจารย์ของนางก่อนตาย ได้ถ่ายทอดวิชาลับประจำสำนักให้ แต่พลังการฝึกฝนของนางไม่เพียงพอ จึงขอให้เตียบอกกี้ช่วยทะลวงชีพจรหยิมและตกให้ หนึ่งเดือนต่อมาที่สำนักงอไบขณะที่เตียงเม่งกุลกำลังเข้ารับตำแหน่งเจ้าสำนัก ซ่งแชจือก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับใช้วิชากรงเล็บกระดูกขาวฆ่าเตียเม่งกุล แต่ในระหว่างที่ไล่ฆ่าศิษย์สำนักงอใบคนอื่น จิวจีเยียก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับใช้กรงเล็บกระดูกขาวฆ่าซ่งแชจือ ในอีกด้านหนึ่ง ผู้ธุดงค์โคก็ได้เดินทางมาพบกับเตี่ยเมี่ยงที่ริมชายป่า พร้อมกับบอกว่าเหตุการณ์เป็นไปตามที่ท่านหญิงคาดการไว้ทั้งหมด เมื่อจิวจีเยียกได้รับตำแหน่งเจ้าสำนักงอใบ ก็ได้เริ่มงานพิธีแต่งงานกับเตียบอกกี้ แต่ขณะกำลังเข้าพิธี เตี่ยเมี่ยงก็ปรากฏตัวขึ้น และทวงสัญญาข้อที่สามกับเตียบอกกี้ โดยห้ามเข้าพิธีแต่งงานกับจิวจีเยียกครับ แต่เตียบอกกี้นั้นไม่รับปาก เขาบอกว่าผิดต่อคุณธรรม เตี่ยเมี่ยงจึงใช้เส้นผมของราชสีห์ขนทอง เรียกให้เตียบอกกี้ไปกับตน จิวจี้เยียกเมื่อเห็นก็รู้สึกโกรธมาก นางจึงรีบจู่โจมเข้าใส่เตี่ยเมี่ยง เพื่อจะฆ่าปิดปาก แต่เตียบอกกี้ก็เข้ามาช่วยเตี่ยเมี่ยงไว้ครับ และออกจากพิธีแต่งงานไป จิวจี้เยียกจึงประกาศตัดความสัมพันธ์กับเตียบอกกี้ เตียบอกกี้ เตี่ยเมี่ยง และผู้ธุดงค์โค ได้สนทนากันถึงเรื่องที่เกิดขึ้น โดยเตี่ยเมี่ยงบอกว่าเป็นจิวจี้เยียกที่พาซ่งแชจือไปฝึกวิชาด้วยกัน ก่อนที่นางจะให้ซ่งแชจือบุกขึ้นสำนักงอไบเพื่อฆ่าเต็งเม่งกุล และจิวจี้เยียกก็ตามมาฆ่าซ่งแชจือทีหลัง จากนั้นก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเกาะน้ำแข็งอัคคีให้กับเตียบอกกี้ฟังว่า หลังจากที่นางนอนหลับไป นางก็ได้ฟื้นขึ้นมาก่อนเพราะเคยได้รับยาแก้พิษสิบหอมมาก่อนหน้านี้ครับ นางเห็นจิวจี้เยียกนำด้ามดาบกับด้ามกระบี่ประสานกันและไขแผ่นป้ายเหล็กเพื่อนำเอาเคล็ดวิชากรงเล็บกระดูกขาวเก้าอิมออกมา เมื่อจิวจี้เยียกเห็นนางฟื้นก็ไล่ตามฆ่านางจนนางต้องหนีลงทะเล และเมื่อนางกลับมาถึงภาคกลางก็ตามสืบข่าวจนรู้ว่าเจียซุนนั้นถูกกักขังอยู่ในห้องใต้ดินที่สำนักงอใบ เส้งคุณเมื่อรู้ข่าวเรื่องที่จิวจี้เยียกจับราชสีห์ขนทองไว้จึงได้เดินทางไปพบกับนางและยื่นข้อเสนอให้จิวจี้เยียกจัดงานประหารราชสีห์ขนทองเพื่อหลอกล่อให้ชาวยุทธมารวมตัวกัน และจัดการฆ่าทิ้งให้หมดในทีเดียวครับ โดยลืออ๋องจะมอบตำแหน่งราชครูให้กับจิวจี้เยียกและจิวจี้เยียกก็จะได้ล้างแค้นต่อเตียบอกกี้ด้วย ในงานประหารราชสีห์นั้นค้างคาวปีกเขียวก็ได้เข้าต่อสู้กับจิวจี้เยียกแต่ก็สู้นางไม่ได้ครับเตียบอกกี้เมื่อเห็นท่าไม่ดีจึงรีบเข้าไปช่วยเหลือและเข้าต่อสู้กับจิวจี้เยียกแทนแต่ระหว่างนั้นก็มีคนส่งข่าวมาบอกจิวจี้เยียกว่าอารามด้านหลังได้โดนคนโจมตี เมื่อจิวจี้เยียกไปถึงก็พบเส้งคุณได้ชิงเอากระบี่อิงฟ้าและดาบข้ามังกรออกมา จิวจี้เยียกจึงใช้กรงเล็บกระดูกขาวเข้าต่อสู้กับเส้งคุณแต่ก็สู้พลังเทวราชคงกระพันของเส้งคุณไม่ได้ครับ จึงถูกสะท้อนพลังกลับและได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่เตียบอกกี้ก็เข้ามาช่วยเหลือไว้ได้ทันและพาจิวจี้เยียกหนีออกมาจากอารามได้ ซึ่งในตอนนั้นเองเส้งคุณก็ได้ระดมทหารมองโกมายิงธนูใส่เหล่าชาวยุทธแต่ทว่าทหารที่เส้งคุณนำมามากกว่าครึ่งกับเชื่อฟังเตี่ยเมียงทำให้พลธนูทั้งหมดถูกเตี่ยเมียงบังคับให้ถอนกำลังออกไปครับ จากนั้นเตียบอกกี้ก็ได้เข้าต่อสู้กับเส้งคุณแต่ในระหว่างนั้นสามทูตเปอร์เซียก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับนำป้ายอัคคีศักดิ์สิทธิ์มามอบให้แก่เตียบอกกี้ตามคำสั่งของเสี่ยวเจียวเตียบอกกี้เมื่อมีป้ายอัคคีศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามเล่มก็สามารถรับมือกับกระบี่ฟ้าและดาบข้ามังกรของเส้งคุณได้ แต่ก็ยังเอาชนะไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเส้งคุณนั้น มีวิชาเทวราชคงกระพันคุ้มครองกายอยู่ แต่เตียบอกกี้ก็นึกขึ้นได้ว่า พ่อบุญธรรมของตนนั้นเคยพลั้งมือฆ่าคงเกี่ยงไต้ซือที่ฝึกพลังเทวราชคงกระพัน โดยใช้หมัดต่อยเข้าที่ต้นคอด้านหลังของคงเกี่ยงไต้ซือดังนั้นจึงใช้ป้ายอัคคีศักดิ์สิทธิ์สองป้ายยึดกระบี่ฟ้าและดาบข้ามังกรไว้ที่พื้นไม้ก่อนที่จะใช้ป้ายอัคคีศักดิ์สิทธิ์แผ่นที่สามแทงเข้าจุดตายที่ต้นคอด้านหลังของเส้งคุณจึงสามารถเอาชนะเส้งคุณได้ในที่สุดครับ จากนั้นเจียซุนก็ได้เข้ามาชำระหนี้แค้นกับในที่สุดครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของดาบมังกรหยก สองพันยี่สิบสอง ฉบับภาพยนตร์ครับ สุดท้ายนี้ผมขอรีวิวอีกนิดนะครับ ในตอนนี้เราจะได้เห็นถึงเรื่องราวความรักของตัวละครที่มีอยู่ภายในเรื่อง ซึ่งจากที่ผมดูนั้นก็รู้สึกว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับ ดูแล้วก็อินหน่อยๆ เกือบจะเสียน้ำตาให้ด้วยนะ โดยเฉพาะตอนที่เสี่ยวเจียวบอกลาเตียบอกกี้นั้น ดูแล้วก็รู้สึกหดหู่เหมือนเดิมครับ เพราะนางยอมเสียสละตนเองเพื่อส่วนรวม และเสียสละเพื่อคนที่นางรัก ซึ่งนักแสดงที่มารับบทนี้ก็แสดงออกมาได้ดีมากครับ ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดี ดูแล้วเศร้าใจมาก ส่วนอีกฉากหนึ่งก็คือ ตอนที่เตี่ยเมี่ยงอยู่กับเตียบอกกี้นั้น ทำให้รู้สึกว่าคนทั้งสองมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน เช่นสายตาที่มองกัน และการแสดงออกต่อกัน ซึ่งเตี่ยเมี่ยงในเวอร์ชันนี้อ่อนโยนและน่ารักมากครับ ผมชอบมากๆ เธอเหมาะกับบทนี้จริงๆ ยิ่งดูยิ่งหลงรัก โดยรวมแล้วก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยครับ เพราะว่าในระยะเวลาอันสั้นทำออกมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วครับ ส่วนจิวจี้เยียกก่อนที่นางจะฝึกวิชากรงเล็บกระดูกขาวนั้น ดูเป็นคนไร้เดียงสามากๆ แต่หลังจากที่ฝึกเสร็จก็กลายเป็นปีศาจตัวแม่เลยก็ว่าได้ ซึ่งผมหมายถึงคนที่มารับบทนี้แสดงได้ดีมากนะครับ น่ารักดี เหมาะกับบทบาทมาก คือเหมือนแสดงเป็นสองคน มีทั้งดีทั้งร้าย อยู่ในคนเดียวกัน แต่โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบตัวละครนี้สักเท่าไหร่ครับ เพราะรู้สึกเกลียดมากกว่าสงสาร และฉากการต่อสู้ก็ยังคงทำออกมาได้ดีเหมือนเดิมครับ แต่น่าเสียดายตรงที่ต่อสู้กันจบเร็วไปหน่อย เพราะกำลังดูมันๆเลยจบซะงั้น ส่วนเนื้อเรื่องก็ยังเดินเร็วเหมือนเดิมครับ และมีปรับเปลี่ยนให้เข้ากับระยะเวลา แต่ก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนมากจากนิยายครับ ซึ่งก็ถือว่าทำออกมาได้สนุก และไม่ผิดหวังที่ดูเลยครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่า อย่าเพิ่งตัดสินใจในแง่ลบ เพราะผมอยากให้เพื่อนๆ ลองไปดูกันก่อน อาจจะไม่ได้สนุกมาก แต่ก็ไม่ได้แย่มาก ถึงดารานักแสดงจะดูมีอายุ แต่ก็แสดงออกมาได้ดีครับ ดังคำที่เขาเรียกว่า อายุเยอะมากประสบการณ์ นางเอกสวย พระเอกเข้ม และเมื่อรวมเข้าด้วยกันแล้ว พอได้ดูก็รู้สึกสนุกสนาน ตามสไตล์หนังจีนเก่ายุค เก้าสิบ และยุค สองพัน ครับ เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับการสรุปเรื่องราวของดาบมังกรหยก สองพันยี่สิบสอง ฉบับภาพยนตร์ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ